สวัสดีครับนักเรียนเจอกันใน EP 4 นะครับ ชื่อตอนว่าลำดับเรขาคณิตนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันคืออะไรนะครับ แต่ก่อนอื่นเรามาดูตัวอย่างกันก่อนนะครับ ครูมีลำดับนะฮะให้อยู่ชุดหนึ่งนะครับ มี 2 6 18 54 แล้วก็ 162 นะครับ ทีนี้นักเรียนลองสังเกตดีๆครับ มันเพิ่มขึ้นใช่ไหมอันดับแรกเลยเนี่ยมันเพิ่มขึ้น แต่สิ่งที่สังเกตได้คือมันเพิ่มขึ้น มันไม่เท่ากันอ่ะทีนี้ลองดูอันแรก2ไป6เนี่ย มันเพิ่มขึ้น4 6ไป18เนี่ย เพิ่มขึ้น12เลยนะฮะ สังเกตว่าแค่2อันแรกเนี่ยก็เพิ่มขึ้นไม่เท่ากันแล้วใช่ไหมครับ ถ้าเพิ่มขึ้นไม่เท่ากันเนี่ยไม่ใช่ลำดับเลขคณิตแน่ๆนะครับ เพราะสโลแกนของเลขคณิตคือ จะต้องเพิ่มหรือลดเท่าๆกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจำเป็นต้องได้เรียนรู้ลำดับอันใหม่นี้นี่เองนะครับ ก็คือลำดับเรขาคณิตนะครับ ทีนี้เท่าที่สังเกตดูนะฮะถ้าใครเห็นแล้วนะครับ สังเกตว่าถ้าครูจับมาคู่หนึ่งนะครับ เช่นคู่สีแดง หรือคู่สีเขียว หรือคู่สีน้ำเงินก็ตาม จับมาหนึ่งคู่ที่เป็นพจน์ที่อยู่ติดกันนะครับ อย่าลืมนะพจน์นี่คือ A1 เนาะ อันนี้ A2 แบบนี้ ถ้าจับพจน์ที่อยู่ติดกันนะครับมา นักเรียนจะพบว่านะครับ สมมติคู่สีแดงกันนะ2 6อันนี้ตัวหน้าเนาะอันนี้คือตัวหลัง ตัวหลังนะฮะ จะเป็น3เท่าของตัวหน้า เดี๋ยวลองจับ คู่สีเขียวมาดูจริงไหมนะฮะ6เป็นตัวหน้า18เป็นตัวหลังเป็น3เท่าจริงๆด้วยนะครับ คู่สีน้ำเงินสุดท้าย54กับ162ตัวหน้าคือ54ตัวหลังคือ162ก็ชัดเจนเลยนะครับ สังเกตว่านะฮะ6ส่วน2เนี่ยได้3นะฮะ18ส่วน6ก็ได้3 162ส่วน54ก็ได้3ตัวหลังนะครับเอาไปหารในตัวหน้านะครับเอาตัวหลังตั้งหารในตัวหน้าจะเป็น3เสมอหรือตัวหลังเป็น3เท่าเสมอ เขาเรียกลำดับแบบนี้นะครับที่เอาตัวหลังเนี่ยมาหารด้วยตัวหน้านะครับ แล้วมันได้คำตอบเท่ากันตลอดวันนี้นะครับเรียกว่าลำดับเรขาคณิตนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเข้า สู่นิยามของมันดูนะฮะ หัวข้อ 1.1.3 นะครับถ้าใครมีชีตครูก็จะอยู่ในหน้า 10 นะครับ หลังจากที่เราเรียนลำดับเลขคณิตเสร็จก็จะมาที่ลำดับเรขานี่แหละ นะ ลำดับเรขาคณิตนะครับ geometric sequence นะครับ บนนิยามครับเขาบอกว่าลำดับเรขาคณิตเนี่ย คือ อัตราส่วนนะครับลำดับที่อัตราส่วนของพจน์ที่ n บวก1มันก็คือ พจน์หลังนั่นเอง ต่อพจน์ที่ n นะครับก็คือพจน์หน้า มีค่าคงตัวทีนี้ คำแปลนะครับลำดับที่อัตราส่วนก็คือมันเอามาหารกันนะครับเอามาหารกันเอาพจน์หลัง หารด้วยพจน์หน้าจะได้ค่าคงตัวเสมอก็คือเมื่อกี้ ที่ได้ค่าคงตัวคือเลข3นะครับ จะต้องได้เลขเท่ากันนะครับ ถ้าเป็น3ก็3หมดถ้าเป็น5ก็5หมดถ้าเป็นลบ1ก็ลบ1หมดหรือถ้าเป็น1ส่วน2ก็ต้อง1ส่วน2ทั้งหมดนะครับ เป็นเศษส่วนก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นเลขแบบ3 4อะไรแบบนี้ตลอดนะครับเป็นทศนิยมก็ยังได้เลยนะ มา ค่าคงตัวที่เราได้นะไอ้เลข3เลข3เลข3นะที่ได้เมื่อกี้จากตัวอย่างแรกที่ครูสมมติให้นะ เขามีชื่อเรียกครับเขาเรียกว่าอัตราส่วนร่วมครับ common นะครับ common ส่วนร่วม อันนี้นะฮะครูเดาว่ามันน่าจะมาจากภาษาฝรั่งเศสนะครับมันไม่ได้อ่านว่า ratio นะมันอ่านว่า common ratio นะครับ ratio จริงๆตอนแรกที่ครูเจอสมัยเป็น เด็กน้อยเนี่ยครูก็คิดว่ามันคือ ratio เหมือนกันนะครับ โดยเขาบอกว่านะจากบทนิยามอัตราส่วน ร่วมหรือค่า r นะครับตัวย่อมันคือ r ก็ย่อมาจากตัวนี้แหละย่อมาจากตัวนี้ ทีนี้มันจะมีตัวอักษร r เข้ามาแล้วนะครับถ้านักเรียนดู EP 1 ถึง 3 ตัวอักษรหลักคือตัว d ใช่ไหมครับผลต่างร่วม แต่รอบนี้จะเป็นคำว่าอัตราส่วนร่วมนะครับ อัตราส่วนร่วมหาได้จากนะครับ an บวก1หารด้วย an แปลเวอร์ชันแรกก็คือเอาตัวหลังหารด้วยตัวหน้า คือให้นักเรียนเอาเลขที่อยู่ติดกันมา2ตัว เอาตัวหน้าอยู่ข้างบนขออภัยครับเอาตัวหลังอยู่ข้างบนแล้วก็เอาตัวหน้าอยู่ข้างล่างหารกันจะได้ค่า r เหมือนเมื่อกี้เอา6หารได้2ได้3แบบนี้ หรือนักเรียนอาจจะ ใช้สูตรตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่อันนี้ครูไม่แนะนำนะ an บวก1เท่ากับ an คูณ r แต่จริงๆมันก็ได้หมดนะ มา ต่อเลยนะครับ เขาบอกว่านะครับถ้ากำหนด a1 เป็นพจน์แรกและ r เป็นอัตราส่วนร่วมแล้วนะครับจะเขียนพจน์อื่นๆของลำดับเรขาคณิตให้อยู่ในรูปของ a1 กับ r ได้ดังนี้นะครับ บรรทัดแรกไม่เอาเดี๋ยวเราจะสตาร์ทที่ a2 เลยนะครับ a2 นะครับจะเกิดจากเอา a1 ไปคูณ r ครับ โอเคนะ a3 ครับจะเกิดจากเอา a2 ไปคูณ r สังเกตว่าถ้าอยากได้ a ตัวต่อไปให้เอา a ก่อนหน้านั้นนะคูณ r หรือถ้าแปลเป็นอย่างนี้แปลเป็นไทยแล้วกันเนาะถ้าไม่พูดว่า a ถ้าอยากได้พจน์ตัวต่อไปหรืออยากได้เลขตัวต่อไปนะให้เอาตัวก่อนหน้านั้นนะคูณค่า r นะครับ เหมือนกันถ้าคุณอยากได้ a4 ก็เอา a3 คูณกับ r นะครับ แต่ทีนี้นะฮะ เขามีเท่ากับต่อให้อีกนิดนึงนะครับ แต่เนื่องจาก a2 เนี่ย a2 มันมีค่าเท่ากับ a1 คูณ r แล้ว r ตัวนี้ก็มีอยู่แล้วใช่ไหม มันเลยกลายไปเป็น a1 r กำลัง2เพราะฉะนั้นถ้า a4 ก็น่าจะเดาได้เป็น a1 r กำลัง3ปัญหาคือเราจะทำโจทย์เนี่ยเราต้องมีสูตรเอาไว้ช่วยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น เดี๋ยวครูให้สูตรเลยนะครับสูตรสำหรับพจน์ที่ n นะครับหรือพจน์ ทั่วไปนะทั่วไปสูตรของเขาคือ an เท่ากับ a1 r ยกกำลัง n ลบ1นะครับ ค่า r อธิบายทีละตัว r เกิดจากเอาตัวหลังเนาะ ตั้งหารด้วยตัวที่อยู่ข้างหน้า ส่วน a1 ก็แปลว่าพจน์แรกตัวแรกนะครับ ส่วน n ก็คือเลขที่มันห้อยๆอยู่ตรงเนี้ย เช่นเขาอยากรู้ a8 ใช่ไหมครับเราก็ ใส่8ลบ1อยู่ข้างบน ถ้าเขาอยากรู้ a10 ก็เป็น r ยกกำลัง10ลบ1นะครับประมาณนี้ ก็เดี๋ยวครูเปรียบเทียบให้ดูกับสูตรของลำดับเลขคณิตนะ ย้ำอีกทีนะขณะนี้นะครับขณะนี้เรากำลังเรียน ลำดับเรขาคณิตนะครับ เราจะไปเทียบกันกับสูตรของลำดับเลขคณิตนะครับ เมื่อ ไอสูตรที่เห็นเนี่ยคือของเลขาเนาะ ทีนี้เลขคณิต คือ EP 2 EP 3เนี่ยเราใช้บ่อยมากเลย an สังเกตว่าด้านหน้าเหมือนกันนะครับมี a1 เหมือนกันแต่อันนี้จะบวกด้วย n ลบ 1d นะครับ เพราะฉะนั้นดูดีๆว่าโจทย์ที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมันเป็นเลขคณิตหรือเลขาคณิตศาสตร์นะครับอ๋อครูไปเติมคณิตศาสตร์ มา เดี๋ยวเราไปลองทำโจทย์กันเลยนะครับ เขาบอกว่า จากตัวอย่างที่เขากำหนดให้นะครับ โจทย์ที่อยู่ต่อหน้าเราเนี่ยลำดับที่เห็นเป็นเลขหรือเป็นเรขาคณิตเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาฝึกแยกเบื้องต้นนะครับ มาเดี๋ยวเริ่มที่ข้อ1กันก่อนนะครับ หลักการสังเกตคือเลขคณิตจะ เพิ่ม หรือลด เท่าๆกัน ส่วนเรขาคณิต ครูเป็น S เลยนะเนี่ย มันก็อาจจะเพิ่มได้หรือจะลดได้แต่มันจะไม่เท่าๆกันแต่มันจะมีสเต็ปคือถ้ามันเพิ่มทีละ5เท่ามันก็จะต้อง5เท่าหมดเลยถ้ามันลดลงทีละครึ่งหนึ่งก็ต้องลดลงทีละครึ่งหนึ่งตลอดประมาณนี้นะครับ มันไม่เท่ากันนะหมายถึงเรขาคณิตนะ มา7ไป9เพิ่ม2 9ไป11เพิ่ม2 11ไป13เพิ่ม2โอเคเพิ่มเท่ากันขนาดนี้นะครับ แล้วก็ไม่ได้เพิ่มแบบเป็นแบบ2เท่า2เท่าไม่ใช่เพิ่มทีละ2นะ เพิ่มทีละ2ไม่ใช่2เท่านะครับ2ให้เฉยนี่แหละ ถ้าเพิ่มทีละ2แบบนี้เป็น ลำดับเลขคณิตครับ เป็นลำดับเลขคณิต เขาบอกถ้าเป็นลำดับเลขคณิตจงหาผลต่างร่วมหรือดี หรือถ้าเป็นลำดับเรขาคณิตเนี่ยให้หาอัตราส่วนร่วมด้วยโอเคหาค่า d จำได้ไหมครับค่า d เกิดจากเอาตัวหลัง ลบตัวหน้า หรือดูจากค่าที่มันเพิ่มขึ้นก็ได้นั่นแหละครับค่า d อันเดียวกันมาครูจับมาคู่หนึ่งนะครับเอา9กับ11ก็จะเป็น11ลบ9ค่า d ก็ตอบ2ครับจบครับ ทีนี้ มันมีกี่ข้อเนี่ย มี4ข้อเดี๋ยวครูเฉลยครึ่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะเฉลยแบบเลขคณิตอันหนึ่งแล้วก็เลขาคณิตอันหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูข้อที่4กันเลยนะครับ3ไป1ลด2 1ไป1ส่วน3มันลดลง2ส่วน3โอเคอันเนี้ย ไม่ใช่ เลขคณิตแล้วไม่ใช่เพราะว่ามันเพิ่มลดไม่เท่ากัน ทีนี้วิธีเช็คแล้วมันเป็นเลขาคณิตไหมนะครับ ให้จับมา2คู่ อยากจับคู่ที่ติดกันก็ได้นะครับ เช่นจับ3กับ1มา จับ1กับ1ส่วน3มาหรือหนุ่นอยากจับคู่นี้ก็ได้ขอให้มันเป็นเลขที่อยู่ติดกันนะครับ สมมติครูจับชมพูกับเขียวแล้วกันนะ หลักการคือไอ้ตัวนี้ตัวหน้าเนาะตัวนี้คือตัวหลัง ให้ลองเอาตัว หลังตั้งหารด้วยตัวหน้าดูครับหลังเป็น1หน้าเป็น3ได้1ส่วน3ใช่ไหมครับ แล้วก็ลองทำอีกคู่หนึ่งก็คือคู่สีเขียวนะครับ หลังตั้งหารด้วยหน้านะครับ หลังคือ1ส่วน9 หารด้วยหน้าคือ1ส่วน3ดูดิมันจะได้เท่าไหร่ ไอ้ตรงนี้เป็นห่วงกลัวจะทำเศษส่วนไม่เป็นเหลือเกินตรงนี้ หมายจะเป็น1ส่วน9เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะครับเป็น3ส่วน1คูณนะครับ3คูณ1ได้3 9คูณ1ได้9ตัดได้1ส่วน3สังเกตว่าเลขที่ได้จากการเอาหลังส่วนหน้านะครับ มันเป็นเลขที่เท่ากันนะครับเท่ากัน ถ้ามันเท่ากันเขาเรียกว่าค่าคงตัวนะครับแสดงว่า1ส่วน3คือค่าของ r นะครับและถือว่า เป็นนะครับเป็น ลำดับ เลขานะครับคณิต วิธีเช็คก็คือมันจะต้องได้ค่า r เนี่ยเป็นเลขเดียวกันนะครับ โดยการหาจากหลังหารด้วยหน้านะครับ ส่วนถ้าเลขคณิตจะต้องเพิ่มลดเท่าๆกันค่า d หาจากเอาหลังลบหน้านะครับ ส่วนข้อ2ทำเอง ข้อ3ทำเอง นั่นเลยครับถ้าเราลอง2แบบแล้วนะครับลองเป็นเลขคณิตแล้วมันก็เพิ่มไม่เท่ากันหรือลดไม่เท่ากัน หรือเอาลองมาหาค่า r แล้วมันก็ได้ค่า r ไม่เท่ากันมันก็ถือว่าไม่เป็นทั้งเลขและไม่เป็นทั้งเรขาคณิตนะครับ ต่อนะครับ ตัวอย่างที่2นะครับ 2.1 นะครับ จงหา3พจน์ถัดไปของลำดับเรขาคณิตนะครับ3พจน์ถัดไป อย่าลืมนะตัวแรกเขาเรียกว่า a1 ใช่ไหมครับตัวที่2ก็คือ a2 a3 นะครับหน้าที่ของเราคือหาว่า a4 เป็นเลขอะไร a5 คือเลขอะไร a6 นะครับคือเลขอะไร ประมาณนี้ แล้วเราจะหายังไงเราก็ใช้สูตรนะครับตอนนี้สูตรหากินเรามีเพิ่มเข้ามาอีกแล้วนะครับ1สูตร แต่เนื่องจากมันเป็นเรื่องลำดับเลขาใช่ไหมครับเราก็ใช้สูตรเลขาหากินเลยครับ มา หา A4 กันครับไม่ใช่กระดาษนะ A4 นะครับสูตรของมันคือ A1 คูณ R ยกกำลัง n ลบ1นะครับนี่คือสูตรนะครับ อยากได้ A ไหนมันก็ใช้สูตรเดียวกันนี่แหละครับ เท่าที่ดูนะครับ A1 แปลว่าพจน์แรกในโจทย์เรารู้แล้วแต่ค่า R ยังไม่รู้ครับ ค่า R เดี๋ยวไปหาดูนะครับ ค่า R จับเลขมาสักครู่ครับ R เกิดจากเอาตัวหลังนะครับหารด้วยตัวหน้า ตัวหลังคู่ที่เราเลือกมาต้องเป็นเลขที่อยู่ติดกันนะครับไม่อยู่ติดกันไม่ได้นะครับ49ส่วน7ก็โอเคตัดได้ได้ R เป็น7ครับงั้นก็เริ่มคำนวณกัน เติมเลขเลยนะครับ AC ก็เท่ากับ A1 A1 มีค่าเป็น1 R คือ7ยกกำลัง n ลบ1 n คือเลขห้อยๆใช่ไหมก็เป็น4ลบ1นะครับ ก็เป็นเท่าไหร่เนี่ย1คูณ7กำลัง3 7กำลัง3อะไร7 7 4 9 49คูณ7 343ไหมเนี่ย343นะถ้าคุณจำไม่ผิดนะ สรุป AC คือ343นะครับ เพราะ1อยู่ข้างหน้าคูณไปก็เท่าเดิม343เติม ต่อไป A5 ครับ ก็สูตรเดิมครับ A5 เท่ากับ A1 R ยกกำลัง n ลบ1ก็เติมเลยครับ A1 มีค่าเป็น1 R เป็น7ยกกำลัง5ลบ1นะเติม5เลย เป็น4ก็เป็น1คูณ7กำลัง4โอ้โห7กำลัง4เท่าไหร่เนี่ย เลขเป็นน่าจะทะลุพันนะครับ ต้องทดให้ดูไหมเนี่ย ถ้าเราอยากได้ใช่ไหม7กำลัง3มัน343เนาะเราก็เอา343เนี่ยไปคูณ7 7 3 21ทดใส่0ใส่4ใส่2โอเค2401ถ้าครูคูณผิดแจ้งเลยนะครับ คูณ1ก็ได้เท่าเดิมนะ โอเค A5 พลาดไป 2,000 เลยนะครับ 2,400 ต่อไป A6 ครับ ทีนี้ A6 เดี๋ยวครูจะลดเวลาในการคำนวณลงนะครับ อย่าลืมนะครับ มันมีอีกวิธีหนึ่งที่คิดได้ก็คือถ้าเรา อยากรู้ตัวถัดไปเนี่ย เราสามารถเอาค่า r คูณตัวก่อนหน้านั้นได้นะครับ เช่นเราอยากรู้ใช่ไหมครับว่า a6 เป็นเท่าไหร่นะครับเอาค่า r ค่า r คือ 7 คูณตัวก่อนหน้านั้นนะครับ ก็คือคูณด้วย 2401 แค่นั้นเองนะครับ นี่คืออีกวิธีหนึ่งนะครับ แต่วิธีนี้อาจจะ ทำให้เราเจอโจทย์ยากๆแล้วมันอาจจะทำไม่ได้นะครับ เพราะมันก็ลัดข้อเสียของการลัดก็อาจจะมีบ้างนะฮะ แม่เป็นเท่าไหร่ อันนี้น่าจะคูณในใจได้นะ7คูณ 2,000 กว่าก็น่าหลักหมื่นนั่นแหละครับ7 1เป็น7 7 0 7 4 28 7 2 14เป็น 16,000 นะครับ807นะครับ นี่คือ ตัวที่6นะครับ ก็จบครับ เราได้3พจน์ถัดมานะครับ ซึ่ง ตัวอย่างแรกเนี่ยคือครูยกตัวอย่างให้ดู2แบบเลยใช่ไหมแบบใช้สูตรกับแบบ ใช้หลักการคือเอาค่า r คูณตัวก่อนหน้านั้นนะครับ มา อีกแล้ว จงหา3พจน์ถัดไปนะฮะของลำดับเรขาคณิตนี้นะครับ ข้อนี้ครูไกด์ไลน์ให้แล้วกันเนาะเราต้องการ a เท่าไหร่เนี่ย1 2 3 4แสดงว่าต้องการ a 4 a 5ถ้าอยากได้ a 5ก็เอาตัวก่อนหน้านั้นคือ109คูณค่า r อันนี้คือเอาแบบลัดๆนะ แต่ครูสนับสนุนวิธีนี้มากกว่านะครับ มันละเอียดกว่าเยอะนะครับแต่มันช้า ค่า r นะครับ หรือพูดง่ายเอา a4 คูณค่า r แล้วค่า r เอามาจากไหนอ่ะค่า r ก็เดี๋ยวเราเลือกมาสักครู่นะครับนี่คู่นี้ เอามาทดหาค่า r ค่า r เกิดจากเอาตัวหลัง หารด้วยตัว หน้า หลังก็เป็น1หน้าเป็น3โอเคค่า r เป็น1ส่วน3ครับสรุป a5 ก็เท่ากับ1ส่วน9คูณ1ส่วน3ต่อ1ส่วน27ครับได้แล้ว a5 เป็น1ส่วน27ต่อไปครับถ้าอยากได้ a6 ครับ a6 ก็เกิดจากตัวก่อนหน้านั้นก็คือ a5 คูณกับค่า r ค่า r ก็เพิ่งรู้เมื่อกี้1ส่วน3นะครับ a5 คูณกับ r มาเลขเยอะหน่อยนะเป็น1ส่วน81นะครับ โอเค a7 ครับตัวสุดท้ายที่เขาอยากรู้เขาอยากรู้3พจน์ต่อมานะครับ ถ้าอยากได้ a7 ก็ต้องเอา a6 ไปคูณกับ r ก็1ส่วน3เป็น1ส่วน243ครับ โอเคครบเรียบร้อย3พจน์แบบรวดเร็ว ทีนี้บางคนอาจจะมองอ้าวทำไมข้อแรกไม่เฉลยวิธีนี้ตั้งแต่แรกนะครับ ครูบอกเลยว่าไอ้ตรงนี้มีประโยชน์มากกว่านะ ส่วนวิธีไอ้เนี่ยมันใช้ทำโจทย์ได้แค่เป็นบางข้อนะครับ ข้อง่ายๆซึ่ง มันจะเจออยู่เด้อข้อง่ายๆในข้อสอบพวกแพทข้อสอบโอเน็ตแบบนี้ มา ตัวอย่างที่3ครับผม ลำดับเรขาคณิต2ลบ50 50จงหาพจน์ที่9นะครับจงหาพจน์ที่9แปลเป็นไทยก็คือไอเนี่ยจงหา a 9งั้นเราก็จัดเลยฮะ a 9มีค่าเท่ากับ a 1สูตรหากินเรา r ยกกำลัง n ลบ1 a 1แปลว่าพจน์ที่1ก็คือ2คูณ r r ยังไม่รู้เดี๋ยวเราทดหาค่า r หน่อย r เกิดจากเอา จับคู่มา1คู่แล้วก็ เอาตัวหลัง หารตัวหน้านะครับแต่ถ้าภาษาคณิตศาสตร์เนี่ยครูเขียนให้ดูหน่อยแล้วกันเนาะจะเป็น an บวก1หารด้วย an เพราะว่ามันดูงงๆเอาคำว่าหลังหารด้วยหน้าเนี่ยก็ได้นะ โอเคนะครูลบนะครับ หลังก็จะเป็นลบ10ส่วน2ตัดได้ลบ5นะครับ ค่า r เป็นลบ5ครับ ก็ใส่ลงไปลบ5กำลัง n n คือเลขห้อยๆที่อยู่ตรงเนี้ย ก็จะเป็น9ลบ1ก็จะเป็น โอ้ทำไมเลขมันเยอะจังอะ2คูณ ลบ5ทั้งหมดกำลัง8เฮ้ยนี่คิดในใจไม่ได้นะเนี่ย ครูจิ้มให้ก่อนนะเนี่ย โอ้โหลบ5กำลัง8เป็น2คูณกับ 396,000 625นะครับไม่ใช่ 6,000 นะครับแถมไปคูณ2อีกนะครับที่อยู่ข้างหน้า เป็น 781,250 นะครับถ้าครูจิ้มผิดก็ แจ้งครูได้นะครับถ้าเรามาทดมือเนี่ยอ้วกแตกแน่นอนข้อนี้ ข้อ4ครับ ลำดับเลขคณิต1/2 1/6 1/18จงหาพจน์ที่11นะครับก็เริ่มเลย พจน์ที่11ก็คือ a 11ครับ เท่ากับ a 1คูณ r ยกกำลัง n ลบ1 a 1คือ1ส่วน2ตัวแรกนะครับตัวแรก r ไม่รู้ไปทดอีกแล้ว r เกิดจากเอาตัวหลังนะครับตัวหลังก็คือ1ส่วน6หารด้วยตัวหน้าก็คือ1ส่วน2เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนตัดได้1ส่วน3นะครับค่า r คือ1ส่วน3ครับ ครูรีบเลยนะเพราะว่า ความรู้เศษส่วนเนี่ยคือครูต้องถือว่าคนที่ดูอยู่เนี่ยแม่นกันแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาอาจารย์ขอเศษส่วนอีกรอบหน่อยอะไรแบบนี้ ยกกำลังนะครับยกกำลัง11ลบ1ก็เป็นยกกำลัง10อะครับ1ส่วน2คูณ1ส่วน3ทั้งหมดยกกำลัง10โอ้โหครูจะคิดไหมเนี่ยไม่ต้องคิดหรอกเนาะติดไว้แบบนี้ก็ได้1ส่วน3กำลัง10เนี่ย1กำลัง10เนี่ย มันก็ได้1แต่3กำลัง10เนี่ยครูไม่คิดให้เลยน่าจะเยอะเป็นแสนเป็นล้านเลยมั้งเนี่ย โอเคนี่คือคำตอบนะครับติดไว้แบบนี้ก็ได้นะครับถ้าเลขมันเยอะ3กำลัง10ไม่น่าจะมีใครไปนั่งทดนะครับ ขนาด3กำลัง4ยังได้81ใช่ไหม3กำลัง5 243โอ้ก็จะถึง3กำลัง10นะครับ หรืออาจจะไม่ได้เยอะอย่างที่คิดหรอกลองดูนะ ต่อไปครับ มันเหลือกี่ข้อเนี่ยเดี๋ยวครูขอเซอร์เวย์แป๊บหนึ่งนะ โอ้โหเพียบ งั้นครูว่าครูตัดไอ้ตัวเนี้ยเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกันเนาะคลิปนี้จะได้ ไม่ยาวมากนะครับคลิปต่อไปนี่จะเป็นคลิปแบบทำโจทย์รัวๆเลยนะครับ โอเค สำหรับ EP นี้นะครับก็จะแนะนำให้รู้จักเกี่ยวกับลำดับ เรขาคณิตนะครับแล้วก็ทำโจทย์บ้างเล็กน้อยนะครับ ก็อย่าลืมสูตรของเรานะครับ an เท่ากับ a1 คูณ r ยกกำลัง n ค่า r หาได้จากอันนี้สำคัญเลย จับมา1คู่ใช่ไหมเป็นเลขที่อยู่ติดกันลำดับที่อยู่ติดกันอ่ะ เอาตัวหลังตั้งหารด้วยตัวที่อยู่ด้านหน้าของมันจะได้ค่า r นะครับ แล้วเราก็สามารถใช้สูตรที่ว่าเนี่ยหากินได้ยาวๆโอเคแล้วเจอกันใหม่ใน EP ถัดไปครับสวัสดีครับ